สวัสดีครับ พบกับช่องหนึ่งรัชดานะครับผม ก็สวัสดี ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับผม เขาเรียกว่า เหรียญวัดแตกนะครับ ก็แย่งเช่าซื้อเช่าหากันเยอะมากนะครับ วันที่ ปลุกเสกครับผม ก็ตัวนี้ก็วัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ก็จะมีทั้งหมด3พิมพ์ ครับผม เรามารีวิวกันว่ามี ตัวไหนบ้างเห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่เขาเรียกว่า บล็อก แรกป้องอ้อยนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ ตัวนี้สังเกตขอบนะครับ จะเป็นป้องอ้อย ครับผม แล้วก็จะเป็นบล็อก ขอบเรียบ ครึ่งองค์เหมือนกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้บางเหรียญบาง รายการก็จะสร้างน้อยกว่าบล็อกป้องอ้อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเต็มองค์ ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน เช่าซื้อเช่าหาอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ ปลอมเยอะมากครับ เก๊ก็เยอะ ครับผม เริ่มจาก เดี๋ยวเรามาดูจุดจ่ายตังค์กันนะครับ เห็นไหม ครับ เนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ สวยงามครับ สังเกต ตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม ตัวหนังสือ จะไม่กลมมนนะครับ เห็นไหม จะต้องเป็นเหลี่ยม คำว่าเจริญพร เห็นไหมครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ออ่าง สัญลักษณ์ออ่างตรงห่วงครับ คือ อัลปากา เป็นเนื้ออัลปากานะครับเหรียญนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ต่อโค้ดศาลา จะมี หมายเลขโค้ด ตัวนี้จะปั๊มวัดทานอาหารนะครับ เห็นไหมครับ ลองดู นี่จะต่อโค้ดวัดทานอาหาร เนี่ยครับ สังเกตง่ายๆ จุดจ่ายตังค์นะครับ เนี่ยตัวนี้ต้องมีนะครับ เห็นไหม ไม่มีตีเก๊ได้เลยนะครับ ตัวหนังสือ ต้องเป็นเหลี่ยมนะครับ คมชัด ถ้ามนๆนี่ก็ตีเก๊ได้เลยเหมือนกัน จุดจ่ายตังค์ยังไงต้องมีตัวนี้นะครับ อีกบล็อกหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่า บล็อกพิเศษ บล็อกทองคำ เห็นไหมครับคำว่านครสวรรค์ จะไม่มีรอเรือจะกลายเป็นแค่นครสวรรค์ เห็นไหมตรงนี้จะไม่มีนะครับ เห็นไหมตัวนี้เขาเรียกว่าบล็อกทองคำ เห็นไหมครับโอ้โหดูความสวยงาม เห็นไหมครับ เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยครับ บล็อกปองอ้อย ชมครับความสวยงามนะครับ ตาของหลวงปู่นะครับ กลมเลยนะครับเห็นไหม นี่เลขโค้ด35ต่อโค้ดศาลา เห็นไหมครับความสวยงามของเหรียญ อันนี้เขาเรียกบล็อกทองคำ ไม่มีตัวรอเรือนะครับ บล็อกธรรมดาก็ จะมีคำว่านครสวรรค์ จะมีรอเรือ ตัวนั้นจะเป็นนครสวรรค์ นี่ครับจุดใจตั้งสังเกตนะครับ ตัวขีด ส่วน บล็อกขอบเรียบ ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือ ต้องเหลี่ยมนะครับ เป็นบล็อกเหลี่ยม ไม่มนนะครับ หมายเลขโค้ด144อันนี้ก็ตามหมายเลขโค้ดของเหรียญเลยนะครับบล็อกศาลาต่อโค้ดศาลา เห็นไหม ตัวนี้ตอกชอช้าง เป็นเนื้อชนวน ครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ตัวหนังสือก็จะเป็นเหลี่ยม โอ้โห ดูหน้าหลวงปู่ครับสวยอย่างนี้ก็ต้องไปดูที่วัดห้วยด้วนนะครับ ตอก เห็นไหมครับวัดธนาหาร อย่าลืมจุดใจตัง เห็นไหมครับ สังเกตให้ดีนะครับจุดใจตัง ต้องมีนะครับ นี่นะครับ เรามาดู เหรียญเต็มองค์กัน ครับ เป็นไงความสวยงาม ตอกชอช้าง ครับเหรียญเป็นเนื้อชนวน เห็นไหมครับพ.ศ. 2563เหรียญเจริญพรโคศาลา เห็นไหมครับ มาดูจุดใจต่างกันเห็นไหม ข้างหูหลวงปู่นะครับเห็นไหมครับจะต้องมีติ่งตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ตีเก๊ได้เลยนะครับ จุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับต้องมีขีด ข้างยัน เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ต้องมีขีดตัวนี้ ตัวนี้เขาก็เขียนว่า สิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโย ชโย นิจจัง เห็นไหมครับ ที่ระลึกสร้างศาลา100 ปี วัดห้วยด่วนเห็นไหม โอ้โหสวยงาม เลขโค้ดตองเกือบตองนะครับ ตัวเลขเบิ้ลนะครับ33โอ้โหสวยงาม ตอกวอ ทอทอ วัดทางทหาร สวยงาม ก็จะมีบล็อกพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาชม เหรียญตัวอย่างบล็อกพิเศษกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นบล็อกพิเศษเขาเรียกบล็อกทองคำสังเกตนะครับ บล็อกเต็มองค์พิมพ์เต็มองค์นะครับ จะมี เห็นไหมครับ ดาว ที่ปลายรอเรือปลายหางของรอเรือ เห็นไหม จุดแจกตังอย่าลืม เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ตอกงองู เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนวะ เห็นไหมครับ เห็นไหมบล็อกทองคำ ก็จะมีดอกจัน ซูมให้ดู เห็นไหมครับ ดอกจัน ปลายรอเรือ เนี่ยครับเขาเรียกว่าบล็อกทองคำตอกงอหนู โคตรนวะ เป็นเหรียญ เนื้อนวะ ตอนนี้ก็ราคาไปไกลแล้วนะครับ ความสวยงาม ก็ใครอยากรู้ว่าเนื้อนวะคืออะไรเนื้ออัปปาก้าคืออะไรนะครับก็เข้าไปที่ช่องหนึ่งรัชดานะครับผมก็จะมี พูดคุยเรื่องของเนื้อ ของเหรียญนะครับแต่ละเนื้อ ว่ามันคืออะไรเนื้อนวะคืออะไรนะครับเราก็จะบอก ไว้ชัดเจนนะครับผมเนื้อนวะก็รวมมวลสารนะครับทั้งหมด9ชนิดนะครับก็คือมีทองคำเป็นส่วนผสมหลักอยู่ในนั้นถึง มีราคาแพงนะครับ เนื้อนวะ เป็นเนื้อ รวมมวลสาร9ชนิด โลหะ9ชนิด สวยงาม เนื้อชนวน ครับ โอ้โห สังเกตไฟนะครับ สวยกว่านี้ก็ต้องไปดูวัดห้วยด้วนนะครับ ครับคอยติดตาม ช่องหนึ่งรัชดานะครับศิษย์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ เราก็จะมีรีวิว หลายๆรุ่น ตรงนั้นนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ